กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมนายสุทิน คลังแสง ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติเงินเดือนและเงินประจำตำแหน่ง ของข้าราชการพลเรือนกลาโหมพศ ขอรายงานต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรดังนี้ ตามที่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ชุดที่ยี่สิบหก ปีที่สองครั้งที่สิบแปด สมัยสามัญประจำปีครั้งที่สองวันพุธที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้พิจารณาและมีมติรับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติเงินเดือนและเงินประจำตำแหน่ง ข้าราชการพลเรือนกลาโหมพศ และตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นคณะหนึ่งเพื่อพิจารณา โดยกำหนดการแปรยติภายในสิบห้าวันนั้น บัดนี้ คณะกรรมการวิสามัญดังกล่าว ได้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวเสร็จแล้ว โดยคณะกรรมการวิสามัญได้ให้ความสำคัญ และนำเอาคำอภิปรายของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในชั้นวาระที่หนึ่ง ชั้นรับหลักการ และคำแปรยติของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ประกอบการพิจารณาโดยละเอียดรอบคอบ คณะกรรมการวิสามัญจึงขอเสนอร่างพระราชบัญญัติเงินเดือนและเงินประจำตำแหน่ง ของข้าราชการพลเรือนกลาโหมพศ ซึ่งคณะกรรมาธิการได้พิจารณาเสร็จแล้วต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาต่อไป ขอบพระคุณครับท่านประธาน